同学们上午好，欢迎收看潘老师的中文课堂。สวัสดีตอนเช้านะคะ นักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าเรียนรายวิชาฟังพูดภาษาจีนกับเราซึจิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือ第九课的第二课文นะคะ บทที่เก้าเรื่องจือเย่ใช่ไหมก็คือเรื่องเอ่ออาชีพนะคะ ในหัวข้อที่สองนะคะ เป็นบทสนทนาสั้นๆนะคะ ในการแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ถามอาชีพของบุคคลในครอบครัวอ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคำศัพท์ใหม่ก่อนนะคะ生词นะคะอ่า请你们翻到六十六页ขอให้ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า หกสิบหก นะคะ ในหนังสือ轻松学中文นะคะ โอเค คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ คำแรกนะคะ ก็คือคำว่าตู ตูแปลว่าเดี่ยวนะคะ เดี่ยวหรือเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คนเดียวหรือเดี่ยวเดี่ยวอย่างงี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ คำว่าหนุ่ยนะคะ หนุ่ยก็คือเพศหญิงนะคะ ผู้หญิง เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหนุ่ยเอ๋อหนุ่ยเอ๋อนะคะ อ่ะเราจะเขียนให้ดูนะคะ เขียนตรงนี้นะ หนุ่ยเอ๋อนะคะ หนุ่ยเอ๋อก็คือลูกสาว หนุ่ยเอ๋อนะคะ อ่า คำต่อไปนะคะ เป็นคำผสมนะคะ สามพยางค์ก็คือ ตูเซิงหนุ่ย ตูก็คือเดี่ยวใช่ไหม หรือคนเดียว เซิงย่อมาจากชูเซิงก็คือเกิดมาใช่ไหมคะ หนุ่ยก็คือลูกสาวย่อมาจากหนุ่ยเอ๋อ ดังนั้นก็คือเป็นลูกสาวคนเดียวนั่นเองค่ะ เขาเกิดมาคนเดียวเนาะ อ่า ตูเซิงหนุ่ยนะคะ เขาเป็นลูกสาวคนเดียวไม่มีพี่น้องนะคะ โอเค ต่อไปคำว่า จือ จือนะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า เอ๋อ จือ เอ๋อ จือ อ่า เอ๋อจือนั่นเองนะคะ เอ๋อจือก็คือลูกชาย อ่า ในเมื่อนะคะ ลูกสาวคนเดียวพูดว่า ตูเซิงหนุ่ย ดังนั้นลูกชายคนเดียวก็ต้องพูดว่า ตูเซิงจือ อ่ะ ใครนะคะที่ไม่มีพี่น้องใช่ไหม เป็นลูกคนเดียวนะคะ ก็ต้องพูดตามนี้นะลูก ถ้าเราเป็นเพศหญิงเราก็ต้องบอกว่า我是独生女ถ้าเราเป็นลูกชายคนเดียวเป็นเพศชายนะคะ เราก็พูดว่า我是独生子โอเคนะ อ่า ต่อไปคำว่าชางนะคะ ชางม้วนลิ้นด้วยนะคะ ชางแปลว่าทำการค้านะคะ ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจ อ่า ต่อไปเป็นคำผสมนะคะ อ่านออกเสียงว่า商人商人นะคะ 人แปลว่าคน ก็คือคนที่ทำธุรกิจการค้านั่นเอง ต่อไปคำว่าจั่ว จั่วนะคะจั่วตัวนี้ไม่ม้วนลิ้นนะคะจั่วแปลว่าทำนะคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นคำกริยาเนาะอ่ะต่อไปคำว่ามี่นะคะมี่ก็คือความลับนะคะต่อไปคำว่าชูชูชูแปลว่าหนังสือนะคะอ่ะพวกเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตัวที่อยู่ในวงเล็บข้างหลังนี้คืออะไรคะเราซื้ออันนี้ก็คือตัวฝานถีจื้อนะคะก็คืออักษรจีนตัวเต็มซึ่งปัจจุบันนี้ใช้อยู่ที่ไต้หวันนะคะแต่ว่าจีนแผ่นดินใหญ่เนาะที่สาธารณรัฐประชาชนจีนจะใช้ตัวย่อแบบที่เราเรียนกันอยู่นะลูกโอเคค่ะดังนั้นเมื่อกี้นะคะย้อนไปกับกลับไปที่สองคำเมื่อกี้มี่แปลว่าความลับชูแปลว่าหนังสือแต่เชื่อไหมคะว่าสองคำนี้เอามาผสมกันแล้วกลายเป็นคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาค่ะก็คือคำว่ามี่ชูนะคะมี่ชูอ่าหนังสือแห่งความลับหรือเปล่าโหเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยไม่ใช่นะคะ <laughs> มี่ชูนะคะแปลว่าเลขานุการก็คือเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งใช่ไหมคะทำไมคนจีนถึงเรียกอาชีพเลขาว่ามี่ชูเพราะว่าอาชีพนี้นะคะเลขาเนี่ยเขาก็จะต้องมีแบบสมุดจดหรือมีหนังสือเอกสารอะไรของเจ้านายใช่ไหมอ่าดังนั้นนะคะเขาก็เป็นผู้เก็บงำความลับของเจ้านายค่ะเลขาก็คือจะต้องจดงานรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้านายใช่ไหมอืมก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นบุคคลที่เอ่อดูแลเรื่องงานแล้วก็ความลับของเจ้านายด้วยนะคะโอเคดังนั้นคนจีนก็เลยเรียกอาชีพเลขานุการว่ามี่ชูนะคะ好的我们已经都学好了那个生词对吗โอเคค่ะพวกเราเรียนศัพท์ใหม่เสร็จหมดแล้วนะคะเราไปดูบทสนทนากันดีกว่านะไปดูบทสนทนาข้างบนกันนะคะอ่าเป็นน้องผู้ชายคนนี้กับน้องผู้หญิงคนนี้คุยกันนะคะ他们俩在谈话啊关于他自己和他的妈妈做什么工作อ่าเขากำลังคุยกันเรื่องอ่าตัวเขาเองนะคะถามไถ่กันว่ามีพี่น้องไหมอ่าแล้วคุณแม่ทำงานอะไรอะไรอย่างงี้นะคะอ่าจริงๆถ้าถามว่าคนจีนเขาคุยกันแบบนี้จริงๆเหรอคะเราซื้อมันก็มีโอกาสนะลูกที่แบบว่าเออคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแต่ประเด็นว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรถูกไหมอ่าอยู่มาวันหนึ่งเราก็อาจจะได้ใช้ประโยคนี้ก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นเรียนไว้ใช่ว่าถูกไหมลูกโอเคค่ะน้องผู้ชายเริ่มพูดก่อนนะคะผู้ชายเป็นฝั่งสีฟ้านะคะน้องผู้หญิงก็คือเป็นสีส้มตรงตรงสีครีมครีมตรงนี้เนาะโอเคค่ะรอบแรกนะคะ老师先读给你们们听อ่ารอบแรกเดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังก่อนเพราะเราฟังแล้วก็ฝึกพูดตามนะลูกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะห้ามผิดเพี้ยนนะเพราะว่าภาษาจีนถ้าพูดเพี้ยนปั๊บเนี่ยจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะโอเค现在开始你有兄弟姐妹吗？
你有兄弟姐妹吗？没有，我是独生女。没有，我是独生女。我是独生子。我是独生子。你妈妈工作吗？你妈妈工作吗？工作。你妈妈呢？工作。你妈妈呢？她也工作。她是商人。她也工作。她是商人。你妈妈做什么工作？你妈妈做什么工作？她是秘书。她是秘书。โอเคค่ะ จากที่ฟังที่เราซื้ออ่านบทสนทนาให้ฟังเราซื้อคิดว่าพวกเราน่าจะแบบพอเดาความหมายได้แล้วใช่ไหมลูก อ่า ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยนะคะ โอเค ผู้ชายนะคะ น้องผู้ชายถามน้องผู้หญิงว่า你有兄弟姐妹吗เธอมีพี่ชายพี่น้องไหม อ่า มีพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวไหม หรือพูดสั้นๆนะคะ ก็คือว่าเธอมีพี่ชาย อ่า เธอมีพี่น้องไหมนะคะ โอเค น้องผู้หญิงตอบมาว่า没有ไม่มีค่ะ อืม ไม่มีนะคะ我是独生女我是独生女ฉันเป็นลูกสาวคนเดียว อ่า น้องผู้ชายก็เลยบอกว่า เฮ้ย เหมือนกันเลย อ่า我是独生子ฉันก็เป็นลูกชายคนเดียว ฉันเป็นลูกชายคนเดียว ทีนี้น้องผู้ชายก็แบบ อืม เหมือนอยากชวนคุยต่อเนาะ ก็เลยถามไปว่า你妈妈工作吗你妈妈工作吗แม่ของเธอทำงานไหม พวกเราอาจจะงงใช่ไหมลูก เฮ้ย อยู่ๆ ทำไมคนจีนถามอะไรแบบนี้กัน จริงๆ แล้วก็คือแบบมันเป็น topic ที่ถามได้โดยทั่วไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ ครอบครัวที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมลูก แล้วคุณพ่อก็จะเป็นคนออกไปทำงานเนาะ อ่า ดังนั้นนะคะ ก็มีคุณแม่หลายคนที่แบบไม่ได้ทำงานนะคะ ก็คือเป็น เอ่อ แม่บ้านอยู่ที่บ้านดูแลลูกๆ ดูแลงานบ้าน ทำกับข้งกับข้าวอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า ดังนั้นเขาก็เลยอาจจะถามกันโดยทั่วไปนะคะ โอเค น้องผู้ชายถามน้องผู้หญิงว่า你妈妈工作吗แม่ของเธอทำงานหรือเปล่า แม่ของเธอทำงานไหม น้องผู้หญิงตอบมาว่า工作ทำงาน แม่ฉันทำงานใช่ไหมคะ เขาก็เลยน้องผู้หญิงเลยถามผู้ชายกลับว่า你妈妈呢你妈妈呢แล้วแม่เธอล่ะทำงานหรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วแม่เธอล่ะ น้องผู้ชายก็เลยตอบมาว่า她也工作他也工作เขาก็ทำงาน เขาในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงคุณแม่ของน้องผู้ชายเนี่ยค่ะ แล้วต้องใช้เย่ถูกไหมลูก เพราะว่าคอยตามคุณแม่ของน้องผู้หญิง อ่า น้องผู้หญิงพูดมาก่อนว่าแม่ฉันทำงาน น้องผู้ชายก็เลยบอกว่า他也工作เขาก็ทำงานเหมือนกันนะคะ หมายถึงแม่ของน้องผู้ชายนะคะ อ่า แล้วทีนี้เขาพูดต่อด้วยว่า เขาแนะนำด้วยว่าคุณแม่เขาประกอบอาชีพอะไรนะคะ น้องผู้ชายบอกว่า他是商人他ตัวนี้ก็หมายถึงคุณแม่ของน้องผู้ชายเนาะ他是商人เขาเป็นนักธุรกิจหรือว่าเขาทำการค้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือค้าขายอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่จะแปลนะลูก เพราะคนจีนก็คือใช้คำเดียวเลย all in one นะคะ นักธุรกิจการค้า ค้าขายอย่างเงี้ยนะคะ โอเค น้องผู้ชายแนะนำไปแล้วว่าคุณแม่ของเขาทำงานอะไรใช่ไหม เขาก็เลยถามน้องผู้หญิงกลับบ้างว่า你妈妈做什么工作อ่า แม่เธอล่ะทำงานอะไรใช่ไหมคะ น้องผู้หญิงเลยตอบไปว่า他是秘书อ่า他ในที่นี้ก็หมายถึงคุณแม่ของน้องผู้หญิงนะคะ ก็คือเป็นคำสรรพนามแทนเนาะ อันนี้เราก็เขาเขารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาพูดถึงคุณแม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ใช้แค่คำว่าทาไม่ต้องพูดคำว่ามาม่านะคะ ไม่จำเป็น อืม他是秘书เขาเป็นเลขานุการ อ่า ก็หมายถึงแม่ชนะเป็นเลขานุการนะคะ โอเค นั่นแหละค่ะ คนจีนนะคะ เขาก็จะไม่พูดคำนามซ้ำนะลูก ก็คือเขาพูดถึงคุณแม่ พูดมาหมาไปแล้วนะคะ ผู้คนที่ถามและคนที่ฟังเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าหมายถึงคุณแม่ ดังนั้นประโยคต่อๆไปเขาจะใช้แค่คำว่าทาเป็นคำสรรพนามแทนคำนามที่เขาได้กล่าวไปแล้ว โอเคเนาะ อ่ะ ทวนอีกสักครั้งนะคะ ฟังแล้วฝึกพูดนะ你有兄弟姐妹吗？没有，我是独生女。我是独生子。你妈妈工作吗？工作。你妈妈呢？她也工作。她是商人。你妈妈做什么工作？她是秘书。โอเคค่ะ เราซื้อมั่นใจว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับพวกเราเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดฝึกพูดนะลูก อ่า เดี๋ยวเราเราซื้ออาจจะเอาประเด็นนี้มาให้พวกเราสอบพูดในคราวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อขอคำนวณดูก่อนเนาะว่าชั่วโมงเรียนเราเหลือกี่ชั่วโมงนะคะ เราจะมีเวลาสอบหรือเปล่า โอเค ดังนั้นวันนี้เราซื้อพาฝึกก่อนละกันนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ จากภาพที่หนึ่งขั้นถูชัวหัวนะคะ ดูภาพแล้วก็พูดบรรยายภาพลองดูนะลูก คำแรกนะคะก็คือเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ คุณครูนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคุณครู จงกัวเหริน 中国人แล้วเขาก็เป็นคนจีนด้วยนะคะ เขาเป็นคนจีน อ่ะ เรามาฝึกแต่งประโยคสั้นๆนะคะ จากภาพที่กำหนดให้ อ่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยใช้คำว่าทาที่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ทาที่เป็นผู้หญิง เพราะในภาพเป็นผู้หญิงนะคะ โอเค เราลองมาฝึกพูดประโยคนี้กันค่ะ他是老师เขาคือเขาเป็นคุณครู อ่ะคำว่าชื่อสีเหลืองเนี่ยนะคะ ที่เราซื้อไฮไลท์สีเหลือง แปลว่าเป็นหรือคือก็ได้他是老师เขาเป็นคุณครู他是中国人แล้วเขาก็เป็นคนจีนนะคะ อ่า เขาเป็นคุณครู เขาเป็นคนจีน โอเคเนาะ อ่า เรามาฝึกพูดประโยคที่สองกันนะคะ จากภาพที่สองที่เอ่ออ้าวไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมลูก อ่า ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ มาฝึกพูดจากภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งก็คือ律师นะคะ律师律师ก็คือทนายความใช่ไหมอืม เขียนพินอินไว้ก็ได้นะคะ律师ทนายความ แล้วก็美国人美国人นะคะ美国人ก็คือคนอเมริกา อ่า งั้นเราฝึกพูดกันนะคะ他是律师อ่า พูดเร็วขึ้นอีกนะคะ他ต้องใช้ทาผู้ชายใช่ไหมลูก เพราะเขาเป็นผู้ชายเวลาเขียนนะ แต่เวลาพูดก็ทาเหมือนเดิม他是律师他是美国人他是律师他是美国人โอเคค่ะ ข้อสองค่ะ ข้อสองนะคะ เขาก็คือ护士护士นางพยาบาลนะคะ อ่า แล้วก็加拿大加拿大人加拿大人โอเคค่ะ他是护士他是加拿大人他是护士他是加拿大人เขาเป็นพยาบาล แล้วเขาก็เป็นคนแคนาดานะคะ ภาพที่สามค่ะ第三个图片司机อ่า司机ก็คือคนขับรถนะคะ日本人日本人ก็คือคนญี่ปุ่น อ่า แต่งประโยคกันนะคะ他是司机他是司机他是日本人他是日本人เขาเป็นพนักงานขับรถ แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ โอเค第四个图片经理经理ก็คือผู้จัดการนะคะ法国人法国人法国人ก็คือคนฝรั่งเศสอ่าแต่งประโยคนะคะ他是经理他是经理他是法国人他是法国人เขาเป็นผู้จัดการและเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะอ่าอย่าลืมนะถ้าเราเขียนนะคะทาจะต้องถูกต้องนะลูก第五秘书นะคะ秘书เลขานุการ德国人德国人เยอรมันนะคะคนเยอรมันอ่า他是秘书他是秘书他是德国人他是德国人เขาเป็นเลขานุการ และเขาก็เป็นคนเยอรมันนะคะอ่าภาพที่หกค่ะ สุดท้าย第六个图片医生医生ก็คือแพทย์หรือคุณหมอนะคะ英国人英国人ก็คือคนอังกฤษนะคะอ่าแต่งประโยคนะคะ他是医生他是医生他是英国人他是英国人อ่ะเขาเป็นคุณหมอนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนอังกฤษ โอเคค่ะ เราซื้อฝากอันนี้ให้พวกเรานะคะ ฝึกพูดนะลูก ครั้งต่อไปนะคะ ในคาบต่อไปเราซื้อจะให้พวกเราสอบนะคะ สอบอ่านบทสนทนาที่สองนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เราซื้อจะสุ่ม สมมุติว่า อ่า เราซื้อบอกว่าให้เลขที่หนึ่งนะคะ อ่านข้อ อ่า ฝึกพูดประโยคข้อสี่กับข้อหกให้เราซื้อฟังสิลูก อ่า หนูก็พูดสองประโยคนี้สั้นๆนะคะ พูดได้แน่นอน โอเคนะลูก ฝากทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกฝนด้วย อ่า ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวข้อนี้นะคะ เราซื้ออยากให้พวกเราลองฝึกไว้นะคะ เขาบอกให้เราใช้คำที่เป็นคำถามต่อไปนี้นะคะ แต่งประโยค อย่างเช่น ประโยคที่มีคำว่า什么ใช่ไหม什么ก็ยกตัวอย่างเช่น你叫什么名字你叫什么名字你妈妈做什么工作เห็นไหมคะ อ่า มีคำว่า什么แล้วก็คำว่าจีใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น你几岁你几岁 <coughs> 你家有几口人你家有几口人นะคะ ข้อสามนะคะ哪国人อ่า ง่ายๆเลย你是哪国人他是哪国人นะคะ ก็เขียนประโยคลงไปนะลูก ข้อสี่นะคะ อย่างเช่นคำว่า哪儿ก็คือที่ไหนนะคะ你在哪儿出生你在哪儿出生เธอเกิดที่ไหน你在你住在哪儿你住在哪คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ต่อไปคำถามที่มีคำว่ามานะคะ อย่างเช่นอ่า你是中学生吗你是中学生吗เธอเป็นนักเรียนมัธยมใช่ไหม หรือนะคะ你是独生女吗你是独生女吗เธอเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมอ่าต่อไปนะคะ สุดท้ายคำว่า谁หรือคำว่าฉุยนะคะ ออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะลูกอ่าแปลว่าใครเนาะคำนี้อ่าอย่างเช่น他是谁他是谁เขาเป็นใครนะคะอ่าอย่างเช่น你家有谁你家有谁อ่าครอบครัวของคุณมีใครบ้างนะหรือหรือว่านะคะ ถ้าเราทราบชื่อนะคะ谁是大生谁是大生ใครคือต้าเซิงคะอะไรอย่างงี้อ่าแต่งประโยคที่มีคำเหล่านี้นะคะ เขียนไว้นะลูกสั้นๆนะคะ好的อันนี้ต้องส่งนะ แล้วก็แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ คือ ดังนั้นวันนี้ต้องส่งสองหน้านะคะ ก็คือแต่งประโยคจากข้อ แปด นี้ แล้วก็ข้อ เก้า ข้อ เก้า นี้นะคะ โอเค อันนี้เราซื้อจะมีคลิปเสียงให้ฟังนะคะ เราให้พวกเราติ๊กถูกว่า A B หรือ C ที่เป็นข้อที่ถูกนะคะ ก็ติ๊กลงไปในนี้เลย ง่ายๆนะคะ อ่า ติ๊กลงไปเลยนะคะ สมมุติว่าข้อ ข้อแรกเนี่ย ข้อหนึ่งนะคะ ข้อ B ถูกหนูก็ติ๊กไปแบบนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราซื้อจะตรวจนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเปิดไฟล์เสียงให้ฟัง พอจบไฟล์เสียงนี้ก็นะคะ วันนี้ก็จบแล้วค่ะ โอเค好的你们准备一下อ๋อ ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะพาทำในคาบ เราซื้อจะพาทำในคาบนะคะ อืม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว 等一下四十三พอดีว่าเราซื้อไม่ได้โหลดไฟล์เสียงไว้นะคะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้อนี้เราซื้อจะพาทำในคาบนะคะ อ่า พวกเราก็อ่านไว้แล้วกันเนาะ A B C A B C นะคะ วันนี้ก็เวลาพอสมควรแล้ว พรุ่งนี้นะคะ สอบอ่านเนาะ บทสนทนานี้นะคะ แล้วก็เราซื้อจะสุ่มใน หก ข้อนี้นะคะ ให้พวกเราพูดประโยคเหมือนประโยคตัวอย่างนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาฟัง มาฟังแบบฝึกหัดนี้ในคาบเรียนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ให้พวกเราฝึกพูดนะลูก อ่า那今天就到这了，下课了，谢谢你们，明天见，สวัสดี。